สวัสดีค่ะถ้าคุณกำลังรู้สึกท้อแท้หรือหมดแรงในชีวิตประจำวันไม่เป็นไรนะคะทุกคนเคยผ่านช่วงเวลานี้มาก่อนไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักหรือปัญหาในครอบครัวที่ทำให้รู้สึกหนักใจ ความรู้สึกเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจริงๆค่ะและมันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณอ่อนแอเลยสักนิดมันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นมนุษย์ที่กำลังเผชิญกับความท้าทายปกติในชีวิต ในสังคมไทยของเราเรามักเจอความกดดันจากงานที่ยุ่งเหยิงในเมืองใหญ่หรือหน้าที่ในครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจและเคยประสบกันมา แต่ลองนึกถึงสิ่งเล็กๆที่ทำให้คุณยิ้มได้สิคะเช่นชิมก๋วยเตี๋ยวโปรดที่ร้านข้างบ้านหรือเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์เหล่านี้คือกุญแจเล็กๆที่ช่วยให้ใจเบาขึ้น การให้กำลังใจตัวเองด้วยสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากในการฟื้นฟูจิตใจให้กลับมาสดชื่นและมีพลังอีกครั้ง บางครั้งเราอาจรู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียวโดยเฉพาะเมื่อปัญหาเร่งด่วนเข้ามาแต่คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะมีคนจำนวนมากที่พร้อมจะยืนเคียงข้างคุณเสมอ การพูดคุยกับเพื่อนสนิทครอบครัวที่อบอุ่นหรือแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญอย่างนักจิตวิทยาสามารถช่วยแบ่งเบาความรู้สึกหนักอึ้งเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ จำไว้ว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอแต่เป็นความกล้าหาญที่แท้จริงที่แสดงถึงความเข้มแข็งภายในจิตใจของคุณ ลองใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติบ้างค่ะการเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้านหรือมองดูท้องฟ้าที่แจ่มใสในยามเช้าก็ช่วยให้จิตใจสงบลงและรู้สึกผ่อนคลายได้อย่างน่าประหลาดใจ การดูแลตัวเองทั้งร่างกายด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอและจิตใจด้วยการทำสมาธิเบาๆเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะเพราะมันคือฐานรากของความสุขที่ยั่งยืน คุณอาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างยากไปหมดในตอนนี้แต่ทุกก้าวเล็กๆที่คุณเดินไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นการลุกขึ้นมาทำกิจวัตรประจำวันล้วนมีความหมายและนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้น อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครเลยค่ะเพราะเส้นทางชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนมีอุปสรรคและจุดแข็งที่แตกต่างกันไป จงภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณได้พยายามทำมาตลอดไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่มันคือประสบการณ์ที่ทำให้คุณเติบโตขึ้น คุณแข็งแกร่งกว่าที่คิดนะคะแม้ในวันที่มืดมนที่สุดวันพรุ่งนี้จะดีขึ้นเสมอถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองและก้าวต่อไป ลองก้าวไปทีละก้าวช้าๆแล้วคุณจะค่อยๆเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันคือความหวังที่กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า ขอให้คุณมีความสุขกับทุกๆวันนะคะและจงเชื่อมั่นในตัวเองเสมอเพราะคุณมีค่ามากกว่าที่คิด เราทุกคนต่างมีคุณค่าในตัวเองและสมควรได้รับความรักความเข้าใจและความสุขอย่างเต็มเปี่ยมค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดูแลตัวเองให้ดีนะคะด้วยการให้เวลากับสิ่งที่คุณรักและจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้มีคนคอยสนับสนุนคุณเสมอ ขอเป็นกำลังใจให้คุณเสมอค่ะไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรในวันนี้ฉันเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยรอยยิ้ม